อันนี้คือลักษณะต้นงาขี้ม้อนนะคะ จ้ะ งาต๋ำอ้อยเฮานี่แหละเจ้า อันนี้ยังกำลังจะออกนะเจ้า ออกฝักเนาะ แมงบงก็มีนะเจ้า <laughs> ปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้า อันนี้ก็อ่อนอยู่เนาะ ใบนี้เอาไปห่อขนมจ๊อกนี่ลำนะเจ้า เอาห่อเหมือนใบแกนิดอะค่ะ ใบแกนิดใบงากับใบเดียวกั๋นนะ แต่อาจจะคนละหลากหลายสายพันธุ์นะเจ้า นะคะ อันนี้คือช่อนะคะ ช่องาเนาะ ยังบ่แก่เตื้อนะเจ้า งาใหม่ยังบ่ออกเตื้อนะเจ้า อ่า รอเปิ้นแก่เนาะ งานี่ก็จะออกในช่วงฤดูหนาวเนาะ ช่วงปลายๆ นะเจ้า ปลายๆ พฤศจิกานะเจ้า อันเนี้ยค่ะ งาขี้ม้อนนะคะ แต่ใบงานี่ห่อเหมือนใบแกนิดนะ แต่ใบแกนิดมันจะคิวน้อยนะ ตี้เฮากิ๋นปิ้งย่างนะเจ้า แต่ใบงาอันนิยมเอาไปห่อขนมจ๊อกนะเจ้า งาบ้านเฮาเนาะ